ปิดเทอมนี้หาเกมให้ลูกเล่นกันครับผมพอดีว่าช่วงปิดเทอมลูกผมนะเขามีเกม MineCraft ตัวนี้อยู่แล้วนะไอตัวของ MineCraft Java Bedrock เนี่ยครับเขามีอยู่แล้วเพราะผมซื้อให้ตอนสมัยช่วงแรกๆเลยไม่ใช่แรกหรอกก็ช่วงที่เขาเพิ่งจะหัดเล่นเกมตอนเด็กๆเลยนะครับประมาณ สัก 5-6 ปีก่อนอะตอนนี้เขาก็อายุ10ขวบนะพอเขาเล่นเล่นไปก็จะมีกลุ่มของเขาอะนะครับซึ่งไม่ใช่กลุ่มในห้องเรียนทีนี้พอเขาเล่นเล่นก็มีเพื่อนที่ในห้องอะเขาอยากเล่นด้วยนะครับแต่เขาก็เด็กนะไม่มีกำลังทรัพย์หรืออะไรที่จะซื้อในราคาที่สูงนะครับผมลูกผมอ่ะเขาก็เลยบอกว่าป๊าป๊าเดี๋ยวปิดเทอมนี้ป๊าป๊าช่วยซื้อให้น้องหน่อยนะน้องจะหาตังค์หุ้นกับเพื่อนเพื่อจะซื้อให้เขาเขาเจตนาดีอยากให้เพื่อนเล่นด้วยก็ช่วยกันหุ้นกันคนละครึ่ง <laughs> ผมก็ไม่ไหวนะลูกนะถ้าแบบนี้คนละ500เลยนะอ่ะทีนี้ผมก็เลยหาวิธีนะที่จะซื้อตัวนี้ให้ราคาถูกลงโดยมาดูกันฮะปิดเทอมนี้หาเกมให้ลูกเล่นกันเถอะทุกคนเกมดีๆอย่างเนี้ย ลดๆอย่างเงี้ยไม่ได้มีบ่อยๆนะ มาวันนี้เรามาซื้อตัว เกม MineCraft ให้ลูกกันนะครับ ก็เข้าไปผมลองเข้าหาข้อมูลแล้วนะ MineCraft ราคาถูก <laughs> เนี่ย มันก็จะเจออย่างนี้ตึ๊ดๆๆๆเข้าไปสักอันหนึ่ง เนี่ยเว็บเนี้ยส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นตัวที่ เป็น MineCraft ที่เราซื้อแล้วใช้ได้จริงนะครับบางทีไอ้ที่เชื่อถือไม่ได้อย่าไปเข้านะ ตอนนี้ราคาลดพิเศษเลยเห็นไหมเนี่ย304 บาทเองพอดีเงินไทยราคาแข็งด้วยนะช่วงนี้ก็เลยถูกลงนะลด 72% ด้วย Activate ไทยชัดเจนนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะให้ CD key มาเพื่อจะไปกรอกลงในตัวของ Hotmail ใช่ไหม Hotmail ที่เราจะใช้นะก็กด buy ตรงนี้ฮะ ตัวนี้ให้ถูกนะ Java Bedrock ตัวนี้นะครับ ใช้เล่นเวอร์ชันไหนก็ซื้อเวอร์ชันนั้นนะครับผมนี่เกม ตัวนี้ก็มีลด 24% ลดอะไรสนใจหลายเกมกันนะแต่ตัวเนี้ย MineCraft มันช่วงลดอยู่ไม่รู้ลดถึงวันไหนนะลองดูซิมีอีกไหม ปึ๊บนี่ฮะมีรีวิว 98% ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ต้องลงทะเบียนนะครับผมกดเข้าไปล็อกอินนะ เดี๋ยวโทษทีผมล็อกอินด้วยอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ Gmail ต่อ รอแป๊บ ล็อกอินได้ปะได้แล้วนะครับได้แล้วนี่ฮะ ทีนี้ก็เราใช้ตัวของ พร้อมเพย์ <laughs> พร้อมเพย์สิ Buy now ใช้คริปโตก็ได้นะใครมีคริปโตอยู่ก็ลองซื้อดู นี่ฮะ ทีนี้ก็ยิงสแกนเลยนะครับผม ดูได้หรือเปล่า คือก็ดีนะเราถ้าแบบนี้เราไม่ต้องมาเอาตัวของ บัตรเครดิตหรือรหัส พวกของไอ้ที่เป็น True Wallet อะไรพวกนี้ที่มันเป็นบัตรเครดิตได้อะ เก็บไว้ในเครื่องนะ มันก็ดีสำหรับใครที่ไปซื้อต่างที่ไม่มีคอมพิวเตอร์เล่นหรืออะไรเนี่ยนะ ง่ายดี จ่ายเงิน สแกนสแกนเจ๊บนี่ดูสิ ป๊าบ ตังพอเปล่าวะป๊าบ307 บาทป๊าบดูสิ กดรหัส ป๊าบป๊าบนี่ฮะซื้อแล้วซื้อแล้วปั๊บเด้งอย่างนี้เลยไหม complete ยังไงต่อ นี่รหัสต่างๆ คลิกคลิกไป your order number นี่เลขรหัสที่เราซื้อนะครับ get your key อ่ะไป get your key นี่ นี่ get code ตรงนี้กดนะครับ get code เพื่อจะดูนะ เดี๋ยวผมต้องเซ็นเซอร์นะครับ อย่าให้คุณได้ใช้ของผมไปกรอกนะ <laughs> ปั๊บ นี่ฮะ คีย์ของเรา ลงทะเบียนโดย Hotmail ที่เราจะใช้จริงๆนะ ที่ไม่โดนแฮ็กง่ายๆนะครับ ไม่งั้นเกมที่เราซื้อมาจะหายถ้า Hotmail โดนแฮ็กนะครับ ใช้ Hotmail ที่เราใช้อยู่นะ แล้วก็ไปลงทะเบียนเล่นกัน สนุกกัน ลงให้ลูกเล่นตอนปิดเทอมนะ <laughs> ตามมาเล่นเองไหมไม่ใช่ ให้ลูกเล่นนะครับ ลูกมันขอเล่นกับเพื่อนผมก็เลยหาวิธีการซื้อมาให้นะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนฝากติดตาม TonnamGG ชมสวนนะด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ